ฮัลโหลทุกคนกาบสบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้องเนาะื้นนี้มาพบกับซองกินเที่ยวไปกับน้องจอยเด้อจวจมืันนี้มาพบกันยามเ้าพี่น้องตอนนี้ก็คือประมาณ8 0ดนมง0ิเก้างนี่แหละเนาะเดี๋ยวมือในห้าสิมาแกงอันแกงเห็ดเฟืองใส่ดอกพักติ๋วพี่น้องใส่พักติ๋วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสิมาดังไฟพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ใส่แก๊สจินมไเนาะ ืันนี้จะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนสถานที่น้อยหนึ่งชีนงะะ่น้องเพราะว่าอันข้างหน้าม,มันแดดห่อนเนาะในนี่มันจะมีหม่กมกบังยมมันนี้ไปได้อัน เพชรเฟื่องอยู่ตลาดพี่น้องกับอันไปได้ห่อสมเสียเอามาปิง้ง อากาศจะกลมพี่น้องมันก็เลย,ยจุดงา่าย น้ำกับประมาณนี้พี่น้องบปต้องใส่ลายเนาะแกงเห็ดบปต้องใส่น้ำลายเมื่อน,นี้ได้ห่อสมมาน้ำดี๋ยวสิป,ปิ้งแม่จะสิก,กินนั่นร็บจหหนะ,จะห่อห่อหนึ่งจาสิแกะเ,เบิ้งก่อนว่าห่อหนึ่ง okay, มันหน่อยใหญ่สมใจเบิ้งหอนะอันนี้ถือหอละหาพันจีบหอละหาพันจีบเงินบาทบ้านเท่าได้ไหม ตาบาทบ่หอนเนาะมันคนะดีสบดบาทผู้ใดหูแน่พี่น,พน้องเวลาแบบเพิ่นหอสมเนาะคนใส่ใบตองลายนะ่ะมันแบบมีพลดีหรือพลเสียนะได้แน่เนาะเออหอใหญ่อยู่แม่จะบ่มีพี่น้องหอใหญ่หรือกินอยู่เด้วเนาะ ตัวปิ่งนะสิปิ่งแบบใส่ใบตองหนอยหนึ่งมันจึงหอมฟ้าพี่น้องใหญ่อยู่ไดแต่สิบนี้เราเพลีกน้ำ <c oughs> ซุ้งนี่น่ะคือสิยังบผสมปันได้แม่น่าสิยังบผสมกันได้ซื้อห่สอสมนะ่ะอันได้ยางกับไปตองหลาย พอสื่ออยู่พี่น้องจะไปของตอนเสาร์ไหนได้ตอนเสาร์นี่แล้วมันช่วยมามันแฮม,มเห็นเต้นช้วยลูกหน่อยน้ำเส่ามันขุ่นอยู่เยียมจะไปของระอมพี่น้อง สี่สี่สี่ห่อเพิ่งพี่น้องอันเห็ดเฟืองนะลูกงามงามพอดีแกงแบบอันนี้เลยนี่ผักตีว่วดอกมันน้อยหนึ่งพี่น้องอีแม่ไปเก็บแล้วก็ใส่ผักหอมหอมอีตูลงไปนั้น เออหาหามีจำเจ้าอยกไหม เด้อเด้หรือเปล่ไปลวแม่เป็นจะไปขลงกับฟองพี่น้องใส่กับมักพริกดิบคือเก้าพี่น้อง เื่องกับงามงามพี่น้องแต่มันกระมีชนมากแมนดอกอ่อนเนาะาะว่าเหลือกเอาแบบเป็นไข่มันนะพี่น้องเหลือกเอาแบบเป็นไข่มันมันจึงแสบเนาะแบบ มันเองก็ส้มคือนสีอากาศ่อนอา้าวคือเก่าหล่ะพี่น้องเนาะอุ้ยเวลาแกงเฮ็ดนะพี่น้องอันน้ำนะเพราะต้องใส่รายเนะาะเพราะว่า ปแล้วนำเฮดมันเสียออก สมเพ็ดไปก่อนพี่น้องมาทุกคนมาแกงฟักติว๋วอีเม่มเพื่นว่าบัหายสายลายนะ้านมันส,มสีสสูงใส่เสนีหแหละทุกคนเพราะว่ามันดอกฟักติ๋วน้อยเดียวดอกมัน,นี่นะ่นาจะผสมแหง้งแต่่ใบมันจะสมแหง้ง ใส่ใส่พักอันตีลงไปแล้วกับกรงเลยนะ กลับแล้วพี่น้องผิดถ่ายเดี๋ยวพ่ออีตูเติมเกลียนน้อยอนึงำพอออเจาะพี่น้อง เลยหอมมากเลยอืมแต่ักอีตูวเห็นหอมแม่สุกเลยด้ได้ตัวโอ้ปันไปของกระป๋อมพี่น้องกำลังมา มานนี่่แล้้วพองถาเบิ่งกับปอมนาีเมยพี่น้องว่าคนชิได้จากตัวกปอมกับแถวอ้อมของังแต่ล่าร้ายเพราะว่ามันเป็นป่าแบบป่าหยาแบบมันเชิดชิบหาอยาอยังพี่น้องกัปส่วนนี่ก็เป็นหยาม,มันแน่เนาะ เิพี่น้องปิ่งแบบนี้เลยเนาะอันนี้ก็คือแกงเห็ดเฮาโอ้โหบอกเลยว่าหอมหอมพี่น้องหอมตูกับพัดอันหอมพักอิตูก็ะปัน่นพักติ๋วพี่น้องเอ้ยเราบอก,กเชื่อ เราถาข้อสมก่อนพี่นอ้องอมมาแล้วพี่น้องกระป๋อมพี่แม่เพิ่นไปอันแถวใกล้ๆนี่แหละไปขอ้อแถวใกล้ๆนี่ไปแส็บเนาะเพิ่นวะไอซี่วะฮะิ่งมันเขาจะเอื่นกระป๋อมอยังนี่นะแม่กระป๋อมข้อแดงกระป๋อมข้อแดง ก้อยเนาะมีบางห่วงหน่อยแม่มีไดดบางห่วงหน่อยนะเดี๋ยวแม่ไปหาตื่นเทางนั้นสิไป้ะคือบกิ้งเข้าวก่อนซุกแล้วแกเห็ดซุกแล้วแด้เอาอลกลาังไปหนึ่งเด้อได่มาทั้งเพื่แม่มาทั้งเพื่อไม่ได้ห่อสมซุกแล้วกะขิงข้าว เห็นแม่บ่เห็นเห็นเข้มเบอต้องสดน้ำใส่น้ำมันจึงบ่จางป้าเบิ่งอันนี้ติดเสือเบิ่ะแซ่บอีหลีฟบ่วงได้ไหมหรือบ่มาพี่น้องยังบ่ทันมี่ตักแกงเห็ด แล้วแล้วพี่น้องเนี่ยยังไม่หนึ่งวัดสี่จีเนาะ แากระป๋อมจะมันชีสุกเยอะอ่อยเดี่ยวคนไปคใหม่ดีดีกินกระจีะมันชีสุกอยู่บ่าล่ะเพอดีล้ทานันกใานเ้าน ก,กินก็ได้แล้วนะจะไปหาสายมากินนะนี่นะนี่รังเดือนนี่นบ่อลจะผ่านเน่นจากต้วหน,น,นึ่งต้นน้อยนะอืมสุกแล้วพี่น้องอันนี้ปิ้งสม ต้งพี่น้องอันพี่แม่จีกับปอมทักทายสบายดีนะแม่สบายดีเอฟซีมองจอยสามโตเป็นไปเมื่อกี้นปัไปแป๊บเดียวนึงพี่น้องแต่ว่าเป็นวบบสิจีกินเลยนี่เนาะกับขาวเขาขกับพี่น้องแล้วแล้วทีนี้ต้งสมมูใส่ใบตอง เป่งใส่เปตองมีจเจียวอีแม่สกินกับปั่นกระปอมแล้วก็สิมีแกงเห็ดพี่น้องป่ะบัดน,นี้เดียวสิมาแกมกินขา้าวนี่หักม่วงอันนี้นำพี่น้องม,ม่วงปุ่มบ่หักม่วงแก้วบ่หอมเลยกินข้าวแล้วก่อนจึงสิกินพี่น้องป่มามัน่าน้ำหยางใน,นวัน มาเดินพี่น้องฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศเนาะมากินจีก,กับป้อมน้ำกันสุกบ่ปปแม,ม่มาเดินมาเดินนั่งวันอยากลา เบองกับเป็นไข่แบบนี้เลยพี่น่ะใช่หลี่นุ่น่าน่แม่สุกม่ดีมันบ่สุกม่ดีเป็นใหม่แห้อไี่ดีะแซบ เอาวสวยพี่น้องพี่แม่กินแต่กระป๋อมแสบว่าแม่ระดูมันอนอนอน่ะ ไปทุกอย่างเลยพี่นอ้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็เฉขอะถ่าคลิปวาชามีก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฉขอตัวไปกินข้าวก่อนถ้าผูดด้ใดมักคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิง่งเพื่อแจ้งเตือนทีทีต่อไปเนะาะเอาสำหรับคลิปนี้กราบสบายดีและสวัสดีจ้า